สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านโคกกลางวรประชาสรรค์
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เด็กดีมีจิตอาสาช่วยรักษาห้องเรียน สมาชิกพวกเรามีดังนี้หนึ่งดิฉันเด็กหญิงวรเนตรกบฝ้าย
สองดิฉันเด็กหญิงปัญญาลิสาแสงพล
สามเด็กหญิงปางวิรักษาศรี
สี่ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนชาอาหาร
ห้าดิฉันชื่อเด็กหญิงศาสินิพนธ์พิมพ์งาม
ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โครงงานเด็กดีมีจิตอาสาช่วยรักษาความสะอาดของห้องเรียน ความสำคัญของปัญหา สภาพปัญหาห้องเรียนไม่สะอาด มีเศษตังใต้โต๊ะ นักเรียนมีพฤติกรรมขาดความรับผิดชอบในการทำเวรประจำวันทำให้ห้องเรียนสกปรกนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางวรนาถประชาสรรค์จึงหาวิธีแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเพื่อนๆ สู่โครงงานคุณธรรมเด็กดีมีจิตอาสา ช่วยรักษาความสะอาดเพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรม ด้านความมีระเบียบวินัย ฝึกฝน ด้านความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำเวรห้องเรียน เป็นการพัฒนาคุณธรรมความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสาที่จะช่วยในการดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียน การจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรมทำให้นักเรียนได้ศึกษาและปฏิบัติ อันจะนำไปสู่การปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะ มีจิตอาสามากขึ้น และสร้างเสริมคุณธรรม ความกตัญญูช่วยเหลือ งานผู้ใหญ่ นักเรียนได้ประสบการณ์ สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข
วัตถุประสงค์หนึ่งด้านความรู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความรับผิดชอบ มีจิตอาสา มีระเบียบวินัย สอง ด้านกระบวนการปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้รับผิดชอบในการทำเวรประจำวัน มีจิตอาสา ทิ้งขยะให้ถูกที่ สาม ด้านเจตคติ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา มีระเบียบวินัย สนองต่อคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน
กลุ่มเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางวรนาถประชาสรรค์จำนวน สี่สิบสอง คน เชิงคุณภาพนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางวรนาถประชาสรรค์จำนวน สี่สิบสอง คน มีความรับผิดชอบในการทำเวรในห้องเรียนมีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะ เป้าหมายระยะสั้น นักเรียนมีวินัยในการทิ้งขยะ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เป้าหมายระยะยาว นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ มีวินัยในการทิ้งขยะ มีจิตอาสาทำความสะอาดในห้องเรียน
หลักธรรมที่นำมาใช้ อริยสัจสี่คือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรือหลักความจริงแห่งการค้นพบทั้งปวงทุกข์คือ ปัญหาของห้องเรียนไม่สะอาด สมุทัยคือสาเหตุของปัญหานักเรียนไม่ทำเวร นิโรธคือแนวทางในการแก้ปัญหาการทำความสะอาดห้องเรียนให้ถูกวิธีมรรคคือห้องเรียนสะอาดขึ้น
วิธีการวัดผลและประเมินผล วิธีการประเมิน ประเมินความสะอาดห้องเรียนประจำวัน เครื่องมือที่ใช้ประเมินแบบประเมินความสะอาดห้องเรียนประจำวัน ช่วงเวลาในการประเมินหนึ่งเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง และสรุปรายงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ผู้รับผิดชอบโครงงาน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางวรนาถประชาสรรค์ที่ปรึกษาโครงงานคุณครูประจำชั้นของแต่ละห้องเรียน
สำหรับโครงงานเรื่องเด็กดีมีจิตอาสาช่วยรักษาความสะอาดในห้องเรียน พวกเราขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบ
ขอบคุณค่ะ